สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับภารกิจผู้บริหารประจำเดือนพฤษภาคม 2557 สำหรับในเดือนนี้ผู้บริหารมีภารกิจอะไรบ้าง ติดตามรับชมได้เลยค่ะ เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกา ที่ห้องประชุมพระเศวต โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ นายสมศักดิ์ กิติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เป็นประธานเปิดกิจกรรม ค่าย English Camp for Communication 2014 มีหัวหน้าส่วนราชการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ คณะอาจารย์ และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อย่างพร้อมเพรียงกัน วันเดียวกันเวลา 9:30 น.นายอรรถพล หิรัญพงศ์ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ให้การต้อนรับคณะผู้มาศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลสระกระเทียม จังหวัดนครปฐม ซึ่งนำโดยนายสำเริงเกิดปั้น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระกระเทียม พร้อมทั้งสมาชิกสภา และบุคลากร องค์การบริหารส่วนตำบลสระกระเทียม ในโอกาสที่ได้เดินทางมาศึกษาดูงาน องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2557 เวลา 10 นาฬิกา ที่สนามกีฬาโรงเรียนบ้านคลองขะเม่า อำเภอเหนือคลอง นายสมศักดิ์ กิติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาคลองขะเม่าเกมประจำปี 2557 โดยมีนายอัศวโรจน์ เถากลอยกูจิ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองขะเม่า กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขัน เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกา ที่ห้องสุดมงคล เทศบาลเมืองกระบี่ นายสมศักดิ์ กิติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ นำคณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงาน องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เข้าร่วมในพิธีเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันฉัตรมงคล โดยมีนายประสิทธิ์โอสถานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานในพิธีมีหัวหน้าส่วนราชการ พ่อค้า ประชาชนทุกหมู่เหล่าของจังหวัดกระบี่เข้าร่วมกันอย่างพร้อมเพรียง เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2557 เวลา 10 นาฬิกา ที่ห้องบอลรูม โรงแรมพีชลากูน่า รีสอร์ทแอนด์สปา ตำบลอ่าวนาง จังหวัดกระบี่ นายสมศักดิ์ กิติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุมสมาพันธ์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคใต้โดยมีนายเศรษฐ์ อัญยุฟรี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี ในฐานะประธานสมาพันธ์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคใต้ เป็นผู้ดำเนินการตามระเบียบวาระการประชุม มีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้ และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงกัน เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกา ที่ห้องประชุมช้างเผือก องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ นายสมศักดิ์กิติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมการอบรมสัมมนา โครงการ การปฏิรูปท้องถิ่นกระจายอำนาจสู่จังหวัดจัดการตนเอง โดยมีนายชัยมงคลชัยรบ นายกสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมสัมมนาโดยมีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด คณะผู้บริหาร ประธานสภา สมาชิกสภา ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ข้าราชการ ตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั่วประเทศเข้าร่วมอบรมสัมมนา เมื่อวันที่ 10 และ 11 พฤษภาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกา ที่หอประชุมพระเศวต โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ นายสมศักดิ์ กิติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เป็นประธานในการประชุมผู้ปกครอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2557 โดยมีผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ร่วมพบปะพูดคุยกับผู้ปกครองและนักเรียนที่มาร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกัน เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2557 ที่วัดโพคาจุฑามาศ นายสมศักดิ์ กิติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนา กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักธรรมเนื่องในวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก โดยมีนางสาวอรนุชหนูแดง ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ มีนักเรียนและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2557 เวลา 9:30 น.ที่สนามกีฬาโรงเรียนวัดโพเรียง ตำบลกระบี่น้อย อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ นายกิตติชัย เอ่งชวน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ได้รับมอบหมายจากนายสมศักดิ์ กิตติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬา เทศบาลตำบลกระบี่น้อยเกม ต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ 2 ประจำปี 2557 มีนายโชคนรินทร์ขาวเหลือง นายกเทศมนตรีตำบลกระบี่น้อย ให้การต้อนรับและกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขัน มีชาวบ้านในตำบลกระบี่น้อยทั้ง 13 หมู่บ้าน เข้าร่วมการแข่งขัน วันเดียวกันเวลา 10 นาฬิกาที่ห้องประชุมพระนางองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ นายวิสิทธิ์ วงศ์สิริพรกุล รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ได้รับมอบหมายจากนายสมศักดิ์กิตติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยผู้อำนวยการกอง และเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐ จังหวัดนนทบุรี วันเดียวกันเวลา 11 นาฬิกาที่หอประชุมวิทยาลัยการอาชีพอ่าวลึก นายกิตติชัยเอ่งชวน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ได้รับมอบหมายจากนายสมศักดิ์กิตติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในจังหวัดกระบี่ ประจำปี 2557 กิจกรรมนันทนาการผู้สูงอายุสัญจร อำเภออ่าวลึกโดยมีนางสาวอรนุชหนูแดง ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ มีผู้สูงอายุจากชมรมต่างๆในอำเภออ่าวลึกเข้าร่วมจำนวนมาก เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2557 เวลา 9:30 น.ที่ห้องพระนาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ นายสัจพร จันทร์ศรีนวล รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ได้รับมอบหมายจากนายสมศักดิ์กิตติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยผู้อำนวยการกอง และเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ให้การต้อนรับคณะจากองค์การบริหารส่วนตำบลตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ เข้าศึกษาดูงานตามโครงการฝึกอบรมศึกษาดูงาน ด้านการบริหารจัดการที่ดี ตามหลักธรรมาภิบาลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ วันเดียวกันเวลา 13 นาฬิกาที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนาง นายสมศักดิ์กิตติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ นายวิชัยลิ้มวัฒนากูล ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ร่วมรับฟังปัญหาความต้องการของประชาชนในพื้นที่ตามโครงการอบจ.กระบี่พบประชาชน ประจำปีงบประมาณ 2557 อำเภอเมืองกระบี่ โดยมีผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องในจังหวัดกระบี่ และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมาก เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกา ที่สนามโรงเรียนบ้านควนต่อ ตำบลคลองขะเม่า อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ นายกิตติชัยเอ่งชวน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ได้รับมอบหมายจากนายสมศักดิ์กิตติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เป็นประธานเปิดการแข่งขันฟุตบอลการกุศลมุสลิมกระบี่สัมพันธ์ รายได้สมทบทุนการก่อสร้างมัสยิดบ้านควนต่อ เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2557 เวลา 11:30 น.ที่วัดเขาล่อม ตำบลเขาใหญ่ อำเภออ่าวลึก นายสมศักดิ์กิตติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ได้เข้าร่วมพิธีสมโภชรูปเหมือน พ่อตาเขาล่อม และทำบุญบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ มีพุทธศาสนิกชนและผู้ที่มีจิตศรัทธาเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2557 เวลา 9:30 น.ที่ค่ายลูกเสือจังหวัดกระบี่ นายสมศักดิ์ กิตติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมลูกเสือ หลักสูตรลูกเสือวิสามัญรุ่นที่ 1/2557 นักศึกษากศน.จังหวัดกระบี่ ซึ่งจัดโดยสำนักงานการส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ร่วมกับสำนักงานลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษากระบี่ วันเดียวกันเวลา 10:30 น.ที่ห้องช้างเผือก องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ นายสมศักดิ์ กิตติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เป็นประธานเปิดการอบรม โครงการพัฒนาศักยภาพ และส่งเสริมอาชีพกลุ่มสมาชิกสมาคมแม่บ้าน องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ การประกอบอาหาร และอาหารฮาลาล โดยมีนางวนิดา กิตติธรกุล นายกสมาคมแม่บ้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ กล่าวรายงาน มีคณะกรรมการสมาคมแม่บ้าน ประธานอำเภอกลุ่มแม่บ้าน และสมาชิกสมาคมแม่บ้านเข้าร่วมในการอบรมจำนวนกว่า 150 คน เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2557 เวลา 11 นาฬิกา ที่ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติที่ว่าการอำเภอปลายพระยา นางสาวอรนุช หนูแดง ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ได้รับมอบหมายจากนายสมศักดิ์ กิตติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในจังหวัดกระบี่ ประจำปี 2557 กิจกรรมนันทนาการผู้สูงอายุสัญจรอำเภอปลายพระยา มีนายสัจพร จันทร์ศรีนวล รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ มีผู้สูงอายุจากชมรมต่างๆ ในอำเภอปลายพระยาเข้าร่วมจำนวนกว่า 600 คน โดยในเวลา 13 นาฬิกา นายสมศักดิ์ กิตติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ได้เป็นประธานในพิธีปิดกิจกรรมนันทนาการผู้สูงอายุสัญจรอำเภอปลายพระยา และร่วมอวยพรวันเกิดให้กับผู้สูงอายุที่เกิดในเดือนนี้อีกด้วย เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกา ที่ห้องประชุมพระนาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ นายประสิทธิ์ โอสถานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมในโครงการ พัฒนาศักยภาพด้านการเมืองการปกครองส่วนท้องถิ่นสู่ความเป็นเลิศ และศึกษาดูงานประจำปีงบประมาณ 2557 มีนายสมศักดิ์ กิตติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับภารกิจผู้บริหารประจำเดือนพฤษภาคม 2557 ท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการติดตามรับชมภารกิจผู้บริหารย้อนหลัง สามารถติดตามรับชมได้ที่ www.youtube.com/ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ หรือจะเป็น Facebook ประชาสัมพันธ์อบจ.กระบี่ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในเดือนหน้า สวัสดีค่ะ